การผจญภัยแบบ roguelike ที่ไม่ซ้ำซากเข้าสู่ดันเจี้ยนที่มีความยากหลากหลาย ซึ่งแผนที่และสิ่งต่างๆ จะถูกสุ่มใหม่ทั้งหมดในทุกๆ รอบการเล่นให้ผู้เล่นรับบทเป็นชิเรนนักเพนเจน และอปะเฟอร์เรตคู่หูที่พูดได้ ซึ่งได้รับนิมิตเกี่ยวกับดินแดนไกลโพ้นและภารกิจช่วยเหลือหญิงสาว บนเกาะเซอร์เพนคอย Shiren the Wanderer Plus เกม RPG แนว Dungeon Roguelike มาเปิดให้บริการบนมือถือทั้งระบบ Android และ iOS ในสโตร์ญี่ปุ่นรวม DLC และเนื้อหาฟรีทั้งหมดบน Switch และ PC โดยราคาเกมจะอยู่ที่ประมาณ 22 ดอลลาร์สหรัฐ